เทคนิคการใส่ปุ๋ยอ้อย อ้อยใหม่ อ้อยตอ เร่งหวานแตกก่อ ลำใหญ่ผลผลิตสูง สูตรปุ๋ยใดบ้าง ชาวไร่อ้อยควรฟัง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเทคนิคการใส่ปุ๋ยอ้อยกันบ้างนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายใหม่นะครับหรือจะเป็นรายเก่านะครับที่ยังใส่ปุ๋ยอ้อยผิดๆถูกๆกันอยู่นะครับในส่วนของสูตรปุ๋ยนี้นะครับจะเร่งในเรื่องของความหวานนะครับและการแตกกออ้อยทำให้อ้อยลำใหญ่ขึ้นนะครับและเพิ่มผลผลิตต่อตันอ้อยได้สูงอีกด้วยนั่นเองครับ ส่วนจะมีสูตรปุ๋ยใดบ้างนะครับและในส่วนของตารางการใส่ปุ๋ยอ้อย เว้นระยะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตารางการใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเลข3หลักนะครับที่อยู่บนถุงปุ๋ยกันก่อนนะครับหลักไหนจะช่วยในเรื่องของอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวเลข3หลักนะครับที่อยู่บนถุงปุ๋ยนะครับหลักไหนจะช่วยในเรื่องของอะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับปุ๋ยเคมีนะครับสูตร13 13 21นะครับในตัวแรกเนี่ยนะครับคือ N นะครับหรือไนโตรเจนนะครับจะช่วยเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตของอ้อยนะครับและสร้างใบนะครับเพิ่มความเขียวให้กับอ้อยนั่นเองครับส่วนตัวถัดมานะครับคือตัว P นะครับหรือฟอสฟอรัสนะครับช่วยเร่งในเรื่องของการแตกใบนะครับและการผสมเกสรของอ้อยเพิ่มความแข็งแรงให้กับลำต้นอ้อยอีกด้วยนั่นเองครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับคือตัว K นะครับหรือโพแทสเซียมนะครับช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตของอ้อยนะครับและเพิ่มขนาดและน้ำหนักของอ้อยนะครับในส่วนของรสชาติความหวานของอ้อยอีกด้วยนั่นเองครับหากพี่น้องรู้ในส่วนของ3หลักตัวนี้แล้วนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการใส่ปุ๋ยอ้อยนั้นนะครับให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับ การใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับอ้อยใหม่และอ้อยตอนะครับประเภทอ้อยปลูกใหม่นะครับจะมีช่วงการใส่ปุ๋ยอยู่3ครั้งด้วยกันนะครับในครั้งที่1เนี่ยนะครับจะต้องมีการรองพื้นนะครับก่อนปลูกอ้อยก่อนนะครับอายุอ้อยนะครับก็ตั้งแต่ช่วงก่อนปลูกอ้อยนะครับจะต้องมีการรองพื้นนะครับก่อนที่จะปลูกอ้อยลงไปนั่นเองครับส่วนสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับก็จะมี19 3 4นะครับ20 3 4 16 8 8นะครับปริมาณการใส่ปุ๋ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่นั่นเองครับ ในครั้งที่2เนี่ยนะครับจะเร่งในเรื่องของต้นนะครับและเร่งรากเพิ่มการแตกกออ้อยนั่นเองครับส่วนอายุอ้อยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ20จนถึง30วันนะครับสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับ30 0 0 22 44 27 55นะครับปริมาณการใส่ปุ๋ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และในครั้งที่3เนี่ยนะครับจะบำรุงในเรื่องของผลผลิตนะครับทำให้เกิดความหวานนะครับและสร้างน้ำตาลได้ดีนะครับ ในส่วนของอายุอ้อยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ50จนถึง60วันนะครับสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับ15 3 21 15 5 20นะครับ28 20ส่วนปริมาณการใส่ปุ๋ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับอ้อยตอนะครับจะมีช่วงการใส่ปุ๋ยนะครับอยู่ 2 ครั้งด้วยกันนะครับในครั้งที่1เนี่ยนะครับจะเป็นการบำรุงตอนะครับก็จะเป็นในส่วนของตออ้อยเดิมนะครับที่จะเร่งในเรื่องของต้นอ้อยเร่งการแตกกออ้อยนั่นเองครับส่วนอายุอ้อยนะครับตั้งแต่15วันนะครับจนถึง20วันนั่นเองสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับ30 00นะครับ27 55 28 105นะครับ และในส่วนของปริมาณการใส่ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และครั้งที่2นะครับในส่วนของการใส่นั้นนะครับจะบำรุงในส่วนของผลผลิตนะครับให้ความหวานนะครับและการสร้างน้ำตาลในอ้อยนะครับอายุอ้อยจะอยู่ที่ประมาณ50จนถึง60วันนะครับสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับ15 3 21 15 5 20 28 20นะครับปริมาณการใส่ปุ๋ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่เช่นเดียวกันครับ มาดูสูตรปุ๋ยรองพื้นนะครับอ้อยปลูกใหม่นะครับและสูตรปุ๋ยเร่งต้นแตกกออ้อยนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยรองพื้นปลูกอ้อยใหม่นะครับก็จะมีสูตรปุ๋ยนะครับ19 3 4นะครับหรือ20 3 4นะครับหรือ16 8 8นั่นเองครับในส่วนของปริมาณการใช้งานนะครับอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับเราจะใช้สูตรปุ๋ยนี้นะครับควบคู่กับปุ๋ยอินทรีย์นะครับและสารปรับปรุงดินนะครับผสมในดินในขั้นตอนการเตรียมดินก่อนปลูกนั่นเองครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับในเรื่องของการเติมธาตุอาหารนั้นนะครับเพื่อให้ครบถ้วนนะครับก่อนการปลูกนั้นนะครับจะช่วยให้ต้นอ้อยนะครับปลูกใหม่มีธาตุอาหารที่เพียงพอนะครับในการเจริญเติบโตในช่วงแรกนะครับทำให้อ้อยตั้งต้นได้เร็วขึ้นนะครับและลำต้นแข็งแรงนะครับนอกจากนั้นนะครับธาตุอาหารหลักนะครับอย่างเช่นไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสนะครับโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งเป็นธาตุที่ครบถ้วนแล้วนั้นนะครับยังมีธาตุอาหารเสริมนะครับได้แก่ซัลเฟอร์นะครับแคลเซียมนะครับและแมกนีเซียม ซึ่งจะทำให้เป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถึง6ธาตุด้วยกันนะครับ ซึ่งในสูตรเดียวกันนี้นะครับเหมาะสมอย่างมากนะครับสำหรับการรองพื้นปลูกอ้อยนะครับซึ่งจะเติมธาตุอาหารก่อนปลูกอ้อยได้ดีนั่นเองครับ สำหรับสูตรปุ๋ยเร่งต้นแตกกออ้อยนั้นนะครับอายุอ้อยจะอยู่ที่ประมาณ20จนถึง30วันนะครับสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับ30 00นะครับ22 44 27 55นะครับ ในส่วนของปริมาณการใช้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ50กิโลกรัมต่อไร่นะครับประโยชน์นะครับในช่วงแรกนะครับจะเร่งต้นนะครับและเร่งการเจริญเติบโตเกษตรกรนะครับจะเน้นในเรื่องของธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับจะมีที่มาจากไนโตรเจนอยู่2แหล่งด้วยกันนะครับคือไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียนะครับสูตรปุ๋ย4600นะครับซึ่งพืชจะกินได้และโตไวนะครับและในส่วนของไนโตรเจนนะครับจากปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับสูตรปุ๋ย2100นะครับซึ่งพืชจะกินได้นานนะครับและยังมีส่วนผสมของธาตุอาหารเสริมนะครับเช่นซัลเฟอร์นะครับแคลเซียมนะครับและแมกนีเซียมซึ่งจะทำให้ต้นอ้อยนั้นนะครับนอกจากจะโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยังโตได้อย่างแข็งแรงนะครับและเขียวนะครับทนนานเขียวสมบูรณ์นะครับลำต้นใหญ่แข็งแรงอีกด้วยนั่นเองครับ มาดูในส่วนของสูตรปุ๋ยบำรุงผลผลิตนะครับและเพิ่มความหวานให้กับอ้อยนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยบำรุงผลผลิตและเพิ่มความหวานให้กับอ้อยนั้นนะครับปุ๋ยจะบำรุงผลผลิตนะครับและทำความหวานให้กับอ้อยนะครับช่วงอายุประมาณ 50 จนถึง 60 วันนะครับสูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับ 15 3 21 หรือ 15 5 20 นะครับหรือ 20 8 20 นะครับปริมาณการใช้จะอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัมต่อไร่นะครับสำหรับประโยชน์นะครับในช่วงของการบำรุงผลผลิตนั้นนะครับจะทำความหวานนะครับและสร้างแป้งนะครับและในส่วนของการสร้างน้ำตาลนั้นนะครับอ้อยจะมีความต้องการธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุโพแทสเซียมนะครับซึ่งจะมีบทบาทโดยตรงนะครับในการสร้างแป้งและสร้างน้ำตาลนะครับในปริมาณที่มากที่สุดนะครับและยังมีความต้องการธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์นะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานนะครับและการบำรุงต้นนะครับบำรุงในส่วนของใบนะครับและต้นอ้อยให้การเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับช่วยยืดลำต้นอ้อยนะครับให้สูงยาวนะครับและข้อป้องนะครับสร้างน้ำหนักนะครับและในส่วนของการสร้างน้ำตาลให้กับอ้อยอีกด้วยนั่นเองครับ มาดูสูตรปุ๋ยยูเรีย 4600 ใส่อ้อยนะครับควรจะใส่ช่วงใดกันบ้างนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับสามารถใส่อ้อยได้นะครับในช่วงเร่งต้นนะครับหรือเร่งการเจริญเติบโตของอ้อยนะครับแต่จะมีเพียงธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับเพียงธาตุเดียวนะครับซึ่งอาจจะไม่เพียงพอในส่วนของความต้องการของต้นอ้อยได้นะครับ มาดูในส่วนของสูตรปุ๋ยโพแทสเซียม 0060 ใส่อ้อยนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับสำหรับปุ๋ยโพแทสเซียม 0060 นั้นนะครับสามารถใส่อ้อยได้นะครับโดยจะเป็นธาตุอาหารสำคัญนะครับที่อ้อยต้องใช้ในการสร้างน้ำตาลนะครับและสร้างความหวานนะครับซึ่งจะเพิ่มในส่วนของค่า CCS นะครับในส่วนของความหวานอ้อยนั้นนะครับ นอกจากธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับยังมีบทบาทในเรื่องของการช่วยเคลื่อนย้ายธาตุอาหารอื่นๆนะครับ จะช่วยให้พืชนะครับสามารถดูดซึมและใช้งานนะครับธาตุอาหารอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ยังมีบทบาทนะครับในเรื่องของการช่วยนะครับปรับปากใบของพืชนะครับซึ่งจะช่วยให้ต้นอ้อยนั้นนะครับสามารถทนต่อความแล้งนะครับและสภาพอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับเกษตรกรนะครับสามารถใส่ปุ๋ย 0060 ในอ้อยนะครับได้หลากหลายรูปแบบนะครับเช่นนะครับ1นะครับใส่ในรูปแบบของแม่ปุ๋ย 0060 โดยตรงนะครับโดยจะนิยมใส่ในช่วงของการขยายป้องอ้อยนะครับและการสร้างน้ำตาลของอ้อย2นะครับใส่ในรูปแบบของปุ๋ยสูตรนะครับที่มีส่วนผสมของแม่ปุ๋ยนะครับเป็น 0060 นะครับเช่นนะครับสูตร 15 3 21 นะครับ15 5 20 28 20 นะครับหรือ 22 6 22 นะครับและ3นะครับจะใส่ในรูปแบบนะครับปุ๋ยเกล็ดนะครับ0060 ละลายน้ำซึ่งจะฉีดพ่นทางใบนะครับหรือให้ผ่านระบบน้ำนั่นเองครับ เรามาดูอาการของอ้อยที่ขาดธาตุอาหารนะครับ จะมีลักษณะอย่างไรนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สามารถเช็คอาการของอ้อยเหล่านี้ได้นะครับ ในพื้นที่เพาะปลูกอ้อยของท่านได้เลยนะครับ ในส่วนของอ้อยที่ขาดธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ ใบจะมีสีเขียวซีดจนเหลืองนะครับ โดยเฉพาะใบแก่ และการเจริญเติบโตนั้นของลำต้นนะครับ จะเล็กลงนะครับ ใบจะแห้งตายนะครับ ลำต้นเรียวเล็กนะครับ และแคระแกน ความยาวระหว่างข้อป้องนั้นจะหดสั้นลงนะครับ และการแตกกออ้อยนั้นจะน้อยลงนะครับ ในส่วนของระบบรากนะครับ จะไม่เจริญเติบโตนั่นเองครับ ในส่วนของอ้อยที่ขาดธาตุอาหารฟอสฟอรัสนะครับ จะมีอาการแตกต่างกันนะครับ ตามชนิดของอ้อย รูปนี้นะครับ แสดงการเปลี่ยนสีนะครับ จะเป็นสีม่วงของลำต้นนะครับ แต่การเปลี่ยนสีของยอดนั้นนะครับ ใบแก่ก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับ และในส่วนของอ้อยขาดธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับ ขอบใบและปลายนะครับ จะแสดงอาการเป็นใบสีเหลืองอมส้มนะครับ ที่เรียกว่าใบไหม้นั่นเองครับ ใบแก่จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ ที่เส้นกลางใบนะครับ จะลามไปจนถึงนะครับ การเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งหมดจนเหี่ยวนั่นเองครับ ในขณะที่ใบอ่อนนะครับยังคงเป็นสีเขียวนะครับพืชเจริญเติบโตได้ช้านะครับลำต้นผอมและงอเหมือนใบพัดนะครับระบบรากจะแคระแกร็นนั่นเองครับ สำหรับอ้อยที่ขาดธาตุอาหารแมกนีเซียมนะครับในอาการระยะแรกนะครับจะเริ่มมีจุดซีดนะครับหรือจุดเหลืองในใบแก่นะครับหลังจากนั้นจะมีรอยดังกล่าวนี้นะครับรวมเป็นจุดปะนะครับและสีน้ำตาลอมส้มนะครับทำให้มีลักษณะคล้ายสนิมเหล็กนะครับเกาะบนส่วนใบอ่อนนั่นเองครับ ส่วนอ้อยที่ขาดธาตุอาหารแคลเซียมนะครับจะแสดงอาการนะครับใบจุดเหลืองที่มีเนื้อเยื่ออ่อนนะครับตายเป็นจุดๆนั่นเองครับและต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสนิมนะครับในกรณีที่รุนแรงนะครับใบจะไม่เจริญเติบโตนะครับและจะงอบิดเบี้ยวนะครับในส่วนของยอดใบนั้นนะครับจะบิดม้วนและตายลงนั่นเองครับ ซึ่งลำต้นนั้นนะครับจะผอมเรียวนะครับและสั้นนะครับใบแก่ก็มักจะมีสีซีดนะครับมีจุดเหลืองนะครับเหมือนสนิม ที่เกิดจากเนื้อเยื่อที่ตายตามขอบใบนั่นเองครับ ในส่วนของอ้อยที่ขาดธาตุอาหารนะครับกำมะถันนะครับจะแสดงอาการใบเหลืองซีดนะครับและมีใบขนาดเล็กนะครับการเจริญเติบโตนะครับไม่เต็มที่โดยจะเริ่มแสดงอาการจากใบอ่อนนะครับก่อนนั่นเองและจะเริ่มแสดงอาการในใบแก่นะครับลำต้นจะผอมเล็กและแคระแกร็นนั่นเองครับ สำหรับเทคนิคการใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายใหม่นะครับที่เพิ่งหันเข้าวงการการปลูกอ้อยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของผู้ปลูกอ้อยรายเก่านะครับที่ปลูกอ้อยมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับหวังว่าในส่วนของเทคนิคเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ปลูกอ้อยทุกท่านนะครับ ในส่วนของผลผลิตต่อตันอ้อยนั้นนะครับก็จะเพิ่มสูงให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับสูตรปุ๋ยเหล่านี้นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้ศึกษาข้อมูลตรงนี้นะครับส่วนในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนี้นะครับต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางบริษัท YPK ด้วยนะครับที่ ให้ในส่วนของแหล่งข่าวข้อมูลตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ